ดูแล้วคุณหมอนี่แบบสายวิชาการมาก
เคยครับ
ใช่ไหมแบบวิชาการว่า <laughs> ก็เลยต้องถามว่า มาทางสายวิชาการมาตลอดทำไมอยู่ดีๆถึงมาสนใจการเมือง
ครับเพราะว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับเราอยู่เชียงใหม่ตลอดนะครับมีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศบ้างแต่ว่าตลอด 20 ปีเนี่ยเราพบว่าเชียงใหม่เนี่ยหยุดชะงักเรื่องของการพัฒนาเพราะว่าเราไปผูกหลายๆอย่างไว้กับการเมือง
อืม
นะครับแบบที่พี่หมีพี่โก้ discuss กันเมื่อกี้เลยเราผูกทุกอย่างไว้กับการเมืองเพราะฉะนั้นการเมืองเปลี่ยนปุ๊บนโยบายเปลี่ยนทิศทางของเมืองเปลี่ยนเพราะว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก
อืม
ถ้าขาด direction หรือขาดทิศทางการพัฒนาเมืองเนี่ยมันจะทำให้เมืองโตช้าณวันนี้เชียงใหม่โตแบบ ออร์แกนิก
อืม
นะครับภาษาคนเชียงใหม่จะเรียกว่าออร์แกนิกมากคือผู้ประกอบการขับเคลื่อนกันเองนะครับสภาอุตสาหกรรมหอการค้าร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ขับเคลื่อนกันเองนะครับขาดทิศทางที่จะมาบอกว่าเชียงใหม่ควรจะไปทิศทางไหนนะครับขาดการขับดันด้านนโยบายสำคัญสำคัญที่เป็นเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่มาประมาณ20กว่าปีละ
อืม
ถ้าเกิดเรา discuss กันเนี่ยก็เมื่อกี้เนาะก็เรื่อง
อืม
พืชสวนโลก
อืม
นะครับเรื่องไนท์ซาฟารี
ครับ
ศูนย์ประชุม
ชม
มันนานมาแล้วนะครับ
อืม
เชียงใหม่เนี่ยเราขาดการลงทุนเรื่องเมกะโปรเจกต์มานานมากๆทำให้เศรษฐกิจของเมืองเนี่ยมีปัญหาแล้วก็เติบโตช้าซึ่งผมเชื่อว่าการเมืองนะครับการเมืองนั่นแหละคือคำตอบเพราะการเมืองคือผู้สร้างนโยบายและก็ผู้ขับเคลื่อนนโยบายเหล่านั้นให้เกิดขึ้นจริงและก็ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเนี่ยดีขึ้นได้จากนโยบายของการเมือง
ครับ
แล้วการเข้ามาเป็นรองนายกอบจอะครับมันเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ก็ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกับ
ครับ
ท่านผู้สมัครก็คือท่านปัจจุบันท่านเป็นนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับก็ผมรู้จักกับท่านมาประมาณ
อืม ครับ
2-3 ปีนะครับก็พบว่าท่านเนี่ย ทำงานด้านสาธารณสุขท่านไม่ใช่หมอนะครับแต่ท่านมีอยู่วันหนึ่งท่านโทรหาผมบอกว่าหมอโจ้มาช่วยหน่อยท่านอยากที่จะจัดตั้งหน่วยบริการประจำในรพสต.ที่ถ่ายโอนมานะครับผมเห็นความตั้งใจของท่านมากผมก็เลยมาช่วยท่านนะครับในภารกิจการถ่ายโอนรพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจนทำให้เชียงใหม่ปัจจุบันเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย
อืม
ครับ
ที่รพสต.อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีรายรับจากสปสช.เองนะครับผมเห็นความตั้งใจของท่านนายกก็เลยมาช่วยท่านในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การร่างนโยบายแล้วก็ขับเคลื่อนในช่วงหาเสียงทำแคมเปญร่วมกันแล้วก็ชนะเลือกตั้งร่วมกันและท่านนายกก็ให้โอกาสผมมาขับเคลื่อนนโยบายเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในปี 2568 นี้ครับ